สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆท่าน หลายๆคำถามที่ช่วงนี้ส่งมาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนนะคะ ค่ะ ท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 6 เกิดวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2508 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา 6 กุมภาพันธ์ 2508 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้ ให้ด่วนให้ไวนะจ๊ะค่ะ ซึ่งท่านที่สอบถามเข้ามาเกิดวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2508 ค่ะ ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย ไม่ควรเกินเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เพราะว่าอะไร เพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วค่ะ ลงแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมีนาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา 6 กุมภาพันธ์ 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะ ไม่ควรเกินเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าตัวไปเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชี ไม่มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนค่ะ ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา 6 กุมภาพันธ์ 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในช่วงนี้ ไม่ควรเกินเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เพราะลงแล้วท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ก็คือจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมีนาคม 2568 เป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่อยากจะให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน หรือลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ลงไปแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหน ใต้คอมเมนต์ค่ะ ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ